สวัสดีเดือนใหม่ค่ะคุณผู้ฟัง สวัสดีเดือนใหม่หัวใจวาวุ่นนะคะ เมื่อวานนางฟ้าทำราศีพิจิกให้แล้วนะคะ เดือนนี้จะลงแบบว่าคลิป เอ่อ สิบสอง ราศีให้ครบนะคะ ไม่เคยครบเลยสักเดือนนะคะ มีธนูเมษพิจิกลงไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะทำราศีสิงห์ให้ฟัง สวัสดีเดือนใหม่หัวใจวาวุ่น ขอให้คุณผู้ฟังมีความสุข ขอให้มีความสุขในหน้าที่การงาน แล้วก็ประสบความสำเร็จทุกสิ่ง มีความรักปังๆ ใครเดินทางไปไหนก็ขอให้แบบว่าปลอดภัยแคล้วคลาดนะคะ เพิ่งจ็อกกิ้งเสร็จค่ะ แล้วเดี๋ยวจะกลับไปอาบน้ำทำคลิปให้ฟังนะคะ เมื่อคืนขอบคุณ เอ่อ เอฟ ซี จากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ โทรมาเปิดไพ่ตอนตีหนึ่ง น่ารักมากเลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกการติดตาม แล้วก็ใกล้จะ สามหมื่น ซับสไครบ์ แล้วดีใจจังเลยค่ะ
อะไรเนี่ย นี่ของใครของผู้หญิงโป